กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาพบกับ สาวนุกสาวลาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวนุกก็สิมาเฮ็ดกินยามแลงๆเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกินในเฮือนหลายมื้อแล้วมื้อนี้สาวนุกก็สิมาเฮ็ดกินเนาะ มาไปเบิ่งกันเลยว่าสาวนุกค่ะสิเฮ็ดกินหยังพี่น้องมื้อนี้นี่ก็สิเป็นอาหารแลงของสาวนุกเนาะพี่น้องก็คือ ตั๊กแตนเนาะพี่น้อง ตั๊กแตนอีพ่อเพิ่นไปหาเนาะพี่น้อง สนุกก็สิมาเฮ็ดกินยามแลงๆมื้อ มาขั่วตั๊กแตนเนาะพี่น้อง แซ่บๆ
ว้าวตักแตนหลาย
บ่มีแนวกินเนาะพี่น้องก็กินแมงไม้แมงตอกไปสิแหละบ้านเฮา อีพ่อเพิ่นไปหามันนี่เนาะ สนุกกะสิขั่วเนาะพี่น้องเฮ็ดกินตอนแลงเนาะ ตั๊กแตนก็หายากนะพี่น้องเอ้ยตั๊กแตนก็อึดยาก กันบ่หาลีรอกะ บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเบิดแล้ว แต่บ้านสนุกอะ หาก็ยังพอได้กินอยู่เนาะตั๊กแตนก็ได้ ตั๊กแตนแมงไม้หาก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้อง คันมีป่าอ้อยเขาก็สิไปหาแถวป่าอ้อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมันจะอยู่แถวป่าอ้อย อยู่แถวป่าอ้อยอยู่แถวป่าละเมินเนาะ แต่
ป่าอ้อยป่ามิกนก
อันนี้ก็สิเป็นแมงม่าเนาะ สนุกมักกินนะแมงอันนี้ แซ่บ มื้อนี้ก็สิมีเมนูหลายอย่างอยู่พี่น้อง สิมีซุปมะเขือขั่วตั๊กแตนเนาะ ของแซ่บ ตอนนี้สนุกกับปิดปีกแล้วเนาะพี่น้อง ก็มีแต่สิเตรียมไปขั่วเลยเนาะ อาหารแรงมานอกค่ะเนาะพี่น้องกับ สิประมาณนี้แหละ ก็สิสุกมะเขือพร้อมมานี่ เอ็นซีเป็นมะเขือเนาะพี่น้อง มุกสะพายเอาเนาะพี่น้องมันจังแซ่บมะเขือ อันนี้ก็ดอกไม้สนุก ที่ใหญ่บ่อันนี้นะ สิตายแดดไปเลยพี่น้องเอาดอกไม้สนุกกะ นี่ก็ดอกไม้ หมดแล้วพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำสนุกด้วยขวดตักแตนเนาะพี่น้อง อาหารป่าบ้านเฮา มะเขือสิย่างไฟ เนี่ยมะเขือ ของหมักสนุกเลยนะเนาะเนี่ยมะเขือสนุกหมัก แมว แมวสนุกเลย น่าน่าน่า สนุกก็ หัวตะแตนเนาะพี่น้อง สุกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าจ้าพี่น้องเอ้ย คือสิแซ่บหลาย หน้าตา พี่น้อง เอาพี่น้อง แซ่บหลายได้มัน สนุกก็สิอัดไว้ สนุกก็สิมาย่างมะเขือบัดนี้ ย่างเอาเนาะพี่น้องมะเขือมันจังแซ่บ ย่างมะเขือเนาะพี่น้องอาหารแรง อาหารแรงของสนุกมัน มื้อนี้บ่ได้ไปเฮือนสนุยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินให้อีแม่ อีแม่ละมาแตนาค่ำเนาะ คันมื้อใดมีแนวกินสนุกก็สิเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง มื้อใดบ่มีก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ สำหรับของกินแลงสนุกก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็ มีส้มผักแหน่ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ มีหม่ำงัวเนาะพี่น้อง แล้วก็ซุปมะเขือขั่วตั๊กแตนเนาะพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้ สำหรับเฮ็ดกินแลงมื้อนี้สนุกก็สิบ่ได้กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเพราะว่ากล้องสนุกมันมืดเนาะเลียวบ่เห็นก็ สนุกก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ จังใดก็อย่าลองอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเนาะให้สนุกได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี